คนที่สำเร็จคือคนที่ไม่เคยหยุดอยู่กับที่ ทุกคนรู้ไหมคนที่ประสบผลสำเร็จในการเทรดไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่ไม่เคยหยุดอยู่กับที่แม้ผิดพลาด แม้ขาดทุน แม้ท้อแท้จนอยากจะปิดกราฟหนี เพราะตลาดมันไม่เคยหยุดนิ่ง มันวิ่งขึ้นวิ่งลงเหมือนกราฟกำลังวอร์มร่างกายอยู่ตลอดเวลา แล้วถ้าคุณหยุดอยู่กับที่ คุณก็จะโดนมันลากจนตามไม่ทัน หลายคนพลาดตรงนี้ค่ะ โดนล้างพอร์ตครั้งเดียวหยุด แพ้สองวันติดหยุด ไม่เข้าใจกราฟหยุด แต่คนสำเร็จเขาไม่หยุด เขาชะลอได้ แต่เขาไม่เคยหยุดเดิน ไม่ต้องเดินทางมาเรียนถึงจังหวัดสกลนคร เรียนออนไลน์กับโค้ชน้องแป้งผ่านซูมก็เหมือนนั่งข้างๆกันแล้ว มือใหม่ก็เรียนได้ สอนจับมือทำตั้งแต่พื้นฐาน จนหาจุดเข้าออกได้เองแบบแม่นๆ มีห้องดูจุดเข้าออกให้คำปรึกษาได้ตลอด ดูแลยาวๆแบบส่วนตัว หนึ่ง ปีเต็ม อยากเทรดทองแบบมีคนพาเทรด ค่อยๆเรียนกับโค้ชน้องแป้งได้เลยค่ะ ถ้าคุณเดินวันละก้าวแต่เดินทุกวันคุณจะไปได้ไกลกว่าคนที่วิ่งทีเดียว แล้วหยุดยาวแน่นอน ในโลกการเทรดความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความเก่ง การพัฒนาวันละนิดสำคัญกว่าฟอร์มดีครั้งเดียวจำไว้เลยค่ะ คนที่ประสบผลสำเร็จไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากการที่ไม่หยุดแม้ในวันที่เจ็บที่สุดก็ตาม เดินต่อเถอะค่ะ ตลาดอาจจะโหด แต่มันจะให้รางวัลกับคนที่ไม่หยุดจริงๆ